การพบกับพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร การพบพระเจ้า เท่ากับการพบทุกสิ่ง การพบพระเจ้าเท่ากับการมีทุกสิ่ง การพบพระเจ้าเท่ากับรับการเติมเต็มในทุกสิ่ง สิ่งนี้เกิดขึ้นได้จากหัวใจ ของคนที่เห็นคุณค่าและแสวงหาเท่านั้น การพบพระเจ้าเท่ากับพบทุกสิ่งการพบพระเจ้าเท่ากับการมีทุกสิ่งและการพบพระเจ้าเท่ากับรับการเติมเต็มในทุกสิ่งมันจะเกิดขึ้นได้จากหัวใจที่เห็นคุณค่าและแสวงหาเท่านั้น มันไม่มีทางอื่นมันไม่มีคำตอบอื่นในการพบกับพระเจ้าหน้าต่อหน้าเว้นแต่หัวใจที่แสวงหาพระองค์อย่างสุดใจ